นักกีฬาคือหมาล่าเนื้อ กำปั้นสิบล้านอย่างรถถัง จะรับมือเรื่องการเงินอย่างไร นักกีฬามักถูกเปรียบไม่ต่างจากหมาล่าเนื้อ จากข้อจำกัดด้านระยะเวลาการใช้งานร่างกาย จึงต้องใช้เวลาช่วงทุกนาทีเร่งไล่ความสำเร็จมาครอบครองให้ได้มากที่สุด เพื่อความอยู่รอดในบั้นปลายชีวิต หลายคนไปไม่ถึงฝัน หลายคนกวาดชื่อเสียงเงินทองมากมายมาไว้ในมือ แต่หลายครั้งที่ปลายทางสุดท้ายในชีวิตของพวกเขากลับไม่ต่างกัน เราจึงมักเห็นข่าวอดีตนักกีฬาผู้โด่งดังต้องตกระกำลำบากหลังยุติอาชีพมาแล้วนักต่อนัก แม้พวกเขาเหล่านั้นจะไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย แต่เงินทองที่หามาได้กลับอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยจากการใช้จ่ายที่ไร้ซึ่งการวางแผนอันเหมาะสม บางคนเลือกนำเงินที่หามาได้ไปเปิดร้านอาหาร บางคนลงทุนทำแบบร้านสินค้า บางคนเลือกเก็งกำไรกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อที่ดิน ซื้อคอนโด แต่ในโลกความจริงอันโหดร้าย ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง จากกำไรก้อนโตที่เคยวาดฝันอาจจะหมดไปจนถึงขั้นติดลบเลยก็ได้ คำถามนี้จึงวนเวียนกลับมาอีกครั้งว่าจะทำอย่างไรให้นักกีฬาหลุดพ้นจากวงจรเหล่านี้ โดยเฉพาะในยุคที่นักมวยไทยอย่างรถถังจิตรเมืองนนท์สามารถหาเงินได้หลักสิบล้านบาทเพียงชั่วข้ามคืน หมาล่าเนื้อ วงการกีฬาทุกวันนี้คงไม่มีใครรู้จักรถถังจิตรเมืองนนท์ ยอดกำปั้นแห่งยุคที่มีค่าตัวต่อไฟต์สูงที่สุดในเมืองไทยถึง สิบ ล้านบาท นักชกวัย ยี่สิบหก ปีจากพัทลุง ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าด้วยความมุมานะและความพยายามอย่างหนัก ทำให้เขาสามารถพลิกชีวิตของตัวเองจากเด็กยากจนสู่การเป็นเศรษฐีในระยะเวลาไม่กี่ปี ด้วยการชกมวยเพียงอย่างเดียว แต่คำถามก็คือ เงินทองที่เขาหามาได้จะอยู่จีรังได้นานขนาดไหน เพราะต้องอย่าลืมว่านักมวยนั้นไม่ต่างจากหมาล่าเนื้อ ที่ใช้ร่างกายไล่ล่าความสำเร็จ เมื่อแรงหมดก็ต้องปิดฉากอำลาสังเวียนผ้าใบ หนำซ้ำชีวิตแต่ละวันก็อยู่บนความเสี่ยง ไม่มีเงินเดือนประจำ จะได้เงินก็ต่อเมื่อขึ้นเวทีเท่านั้น หากบาดเจ็บ ฟอร์มตก หรือเกิดอุบัติเหตุ ก็แทบจะหมดสิทธิ์หาเงินทันที ดังนั้นนอกจากจะทุ่มชีวิตกับการหาเงินแล้ว ยังต้องคำนึงถึงการบริหารจัดการด้านการเงินที่มีอยู่ด้วย รถถังเองก็เช่นกัน เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาต้องเริ่มเตรียมแผนการในอนาคตเพื่อรับมือถึงวันที่แขวนนวม มีช่วงหนึ่งที่ผมเผาผลาญเงินไปอยู่มาก เราเคยจนมาก่อน พอมีเงินก็ใช้จ่ายเกินตัว อยากได้อะไรก็ต้องได้อย่างใจหวัง พอเริ่มคิดได้ก็เริ่มหันมามองที่ครอบครัว เก็บออมเพื่อวันข้างหน้า หาซื้อที่ดินเพื่ออนาคตที่อยากจะเปิดค่ายปั้นนักมวย หรือทำวิลล่าทุ่งนาให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนและฝึกมวย รถถังเปิดใจถึงแผนในอนาคต นักกีฬาเป็นกลุ่มบุคคลที่สามารถสร้างชื่อเสียงความสำเร็จและความมั่งคั่งทางการเงิน แต่บ่อยครั้งที่ความสำเร็จเหล่านั้นไม่ยั่งยืน เราจึงอยากเข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงอนาคตทางการเงินของกลุ่มนักกีฬาทุกประเภท ให้ก้าวข้ามความเสี่ยงที่เกิดขึ้น เราจึงเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้กับนักกีฬาอาชีพ เพราะเราเชื่อว่าการให้ความรู้ด้านการลงทุน การวางแผนทางการเงิน ไปจนถึงมีผลิตภัณฑ์การลงทุนที่ตอบโจทย์ หรือมีคนที่เข้าไปช่วยให้คำแนะนำด้านการลงทุน จะมีส่วนช่วยให้นักกีฬาสามารถวางแผนหรือบริหารจัดการเรื่องเงินได้ดีขึ้น กีฬามีรายได้ไปจนถึงตอนเลิกเล่นดีขึ้น และภาพลักษณ์ที่ออกมาจะเป็นตัวอย่างของความสำเร็จให้กับเด็กๆ ที่อยากก้าวข้ามขึ้นมาเป็นนักกีฬาได้เห็นต่อไป ยศกรกล่าวถึงความตั้งใจของ เอ็กซ์สปริง ภายในงานมีการแนะนำเคล็ดลับและช่องทางการลงทุนหลากหลายมุมมอง ให้นักกีฬาได้รับรู้ ไล่ตั้งแต่เรื่องการแบ่งเงินที่ได้มาเป็นสัดส่วนสำหรับใช้ชีวิตในประจำวัน ใช้หนี้ เก็บออม ไปจนถึงใช้ลงทุนช่องทางต่างๆ เพื่อนำเงินที่หามาได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์กลับคืนมา การลงทุนคือการนำเงินไปเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์และอะไรบางอย่าง หนึ่ง หวังส่วนต่างของราคา เช่น ซื้อที่ดิน ซื้อรถ ซื้อทอง หรือ สอง หวังเงินปันผลเป็นประจำทุกเดือนทุกปี เช่น การลงทุนในกองทุนร่วมที่มีความเสี่ยงแตกต่างกันไป ถ้านักสู้ระดับซุปตาร์ของเรารีไทร์ไปแล้ว ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบาย คนก็ไม่สามารถเชื่อว่ากีฬานั้นสามารถสร้างฮีโร่ได้ ปายจิตตินันท์ อาคามงคล ประธานวันแชมเปี้ยนชิพ ประเทศไทยกล่าว วันนี้เราสร้างวันลุมพินีให้กลายเป็นรายการมวยไทยที่มีคนดูเยอะที่สุดในโลกได้แล้ว และสร้างนักมวยระดับ สิบ ล้านให้เห็นแล้ว ทั้งรถถัง สแตมป์ รวมถึงสตาร์ระดับเงินล้านอีกมากมายหลายคน สิ่งที่เราต้องการขยายผลจากตรงนี้คือการที่เราได้เห็นจริงๆว่าในบั้นปลายชีวิตของนักกีฬาเหล่านี้ นอกจากจะถูกจดจำในฐานะแชมเปี้ยนระดับโลก เราต้องการให้เขามีความมั่นคงและมั่งคั่ง เสมือนกับเศรษฐีที่รีไทร์ไปแล้วก็ยังสุขสบาย เลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้และมีสินทรัพย์เป็นของตัวเอง ดังนั้นเรื่องการบริหารจัดการด้านการเงิน การลงทุนและทัศนคติตรงนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้ทักษะการต่อสู้บนสังเวียน การจับมือกับพาร์ทเนอร์ด้านการเงินของเราในวันนี้ จะช่วยจุดประกายการพัฒนา soft skill ของนักกีฬา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากถ้าเราต้องการให้อุตสาหกรรมมวยไทยมีความยั่งยืนจริงๆ เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยังขาดในวงการกีฬาไทย ผมจึงอยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเวทีวงการกีฬาไทยในอนาคต โดยเฉพาะกับวงการมวยไทยจิตตินันท์ทิ้งท้าย ชีวิตหลังจากนี้ของรถถังจึงถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนให้กับนักกีฬาคนอื่นๆในอนาคต กับการรักษาชื่อเสียงและเงินทองที่หามาได้จวบจนเลิกชก ให้สมกับเป็นฮีโร่ที่ทุกคนอยากเจริญรอยตาม